อ้วนอ้วน
อ้าวสวัสดีครับน้องบัว เป็นไงมั่ง มาตรงนี้ดิเนี่ย
เขาไม่เห็นเลย เห็นเหรอ
เห็นดิ
บัวรถบัว
ระวังรถนะครับ ดูนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กิ๋วลมนะครับ เป็นไงบ้างน้องบัวกิ๋วลมบรรยากาศเป็นไงบ้างตอนนี้
เย็นนิดหน่อย
เย็นนิดหน่อย
ทะเลหมอก
นะครับตอนนี้ก็
บัวรถบัวรถ
จะพามาดูทะเลหมอกนะครับ โอ้โหเมืองสามหมอกนะครับอันนี้คือหมอกฝน ดูบรรยากาศนะครับ เอาบัวยิ้มหน่อย เป็นไงบัว